กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม จี ที เอ SAN Andreas นะครับ ทุกคนก็อาจจะรู้จักละครตัวนี้ ทุกคนดูบนหัวก็รู้แล้วว่าคือใคร ก็นั่นนั่นคือไซตามะนะฮะ โอเคเลย เฮ้ย ถือว่าเนียนอยู่งานเนียนอยู่นะ โอเค หัวไซตามะนี่มันน่าตบจริงๆนะ โอเค แล้วก็ อยู่ใน mod ไซตามะนะครับผม แล้วก็ mod ไซตามะที่แบบหมัดมันจะเหมือนตัวละครเลยนะ คือแบบ หนังในในอนิเมะนี่หมัดไซตามะน่าจะแรงนะ แรงเออแบบหมัดเดียวเนี่ย แต่ใน จี ที เอ ก็ไม่แพ้กันนะ ก็หมัดแรงนะ ผมก็ลง mod ให้ไซตามะแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูนะ เราสามารถต่อยรถปิวได้แล้วก็ต่อยคนปิวได้นะ ดูรถก่อน ก่อนเลยนะ โป้ง โอ้โห โคตรแรง แรงชิบหายเลย โอเค ดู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  โป้ง โอ้โห ตีลังกาสามตลบเลย <laughs> จะไปไหน จะไปไหน ดูดูดูไหมดูไหมทุกคน โป้ง ไปกับรถ <laughs> โคตรแรง โอเค จะประมาณนี้เลยนะ แบบ โอ้โห ต่อยรถแบบปิวเลยอ่ะ คือแบบ เอามาจาก ต้นฉบับไซตามะเลยนะ อืม โคตรแรง เนี่ยแกงม่วง แกงม่วง แกงม่วงห้าวเรา โอ้โห ตีลังกาสามตลบเลย ขออีก ขอ <laughs> เอาเรื่อง คุณตำรวจมา คุณตำรวจ ไม่กลัวนะ มาเถอะคุณตำรวจอะ ให้ปืนเลย ปั๊บ หาย <laughs> หาย คือแบบหายไปเลยครับทุก อ้าว คุณตำรวจอยากปิวใช่ไหม ได้ คุณตำรวจ เดี๋ยวจัดให้คุณตำรวจ เดี๋ยวจัดให้ หมัดเดียวหัวก็ขาดได้ครับ <laughs> ขาดได้ คุณตำรวจจะมาสู้กับผมเหรอ คุณตำรวจ โอเค เราก็ติดสองดาวแล้วนะ แต่ผมไม่ได้ลงมอสอมตะนะ ก็ผมก็จะเลื่อนรถหน่อยนะ มา ตอนนี้เราก็จะมา ต่อยตำรวจกัน ทีนี้ มา คุณตำรวจ อืม หายไปซะ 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 โอ้ยคุณตำรวจจะยิงผมเลย โอ้คุณตำรวจ อืมคุณตำรวจ โอเค หมด ตำรวจหมด เราฆ่าตัวตายไป ตำรวจอยู่ไหน คุณตำรวจ คุณตำ โอ้ย อ่า ตาย ก็ฉันไม่เธอ
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
มา เดี๋ยวผมจะเก็บหมดเลยนะทุกคนดูนะ มา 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 ปิวให้หมด ปิวให้หมด อยากเห็นคนไทยบินได้ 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 <laughs> โคตรแรง มา มา อยากเห็นคนไทยบินได้ใช่ไหม อืม อืม คือแบบหายไปซะ หาย หายไปซะ มา มา อืม หายวับไปกับตา <laughs> ตาย อืม อืม ตายหมด ตายหมด อืม อืม โอ้ โอ้โห ตายโคตรเท่เลย <laughs> โอเค หมดยัง ยังไม่หมด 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 เก็บหมดครับ เก็บหมด คิวหมดเลยครับ คิวหมดเลยครับ คิวหมดครับ คิวหมด คิวหมดครับ ทีนี้ คิวหมด คิวหมดครับ เมียมันหายไหม ไอ้หัวโล้น ไอ้หัวโล้น ถึงว่ากูหัวโล้นเหรอ โอเค ตายเรียบ ตายหมด โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ไปดูวิธีสอนเลยนะคะ โอเค ไปกันเลย let's go.